หมอก็ช่วยคนหายหมดไม่ได้
อืม
คนตายก็มีแม้ในครอบครัวหมอก็ตายเราอย่าไปคิดห่วงใยคนอื่น
อืม
เพราะคนเหล่านั้นมีกรรมเป็นของของตนฝนตกมาเนี่ยเก็บได้ตามที่มีภาชนะมีโอ่งก็ได้โอ่งหนึ่งมี5โอ่งก็ได้5โอ่งไม่มีน้ำก็ไหลทิ้ง
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ 063-894-5666
เคยได้ยินว่าการเกิดเป็นมนุษย์ยากจริงใช่ไหมครับ
จริงเป็นพุทธพจน์ พุทธเจ้าตรัสยากมี4เรื่อง
อ๋อ ครับ
1เกิดเป็นมนุษย์ยาก
อืม
2เกิดมาแล้วก็เป็นอยู่ยาก3จะได้ฟังธรรมก็ยาก
อืม
เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือในมือ
ครับ
มีอินเทอร์เน็ตในบ้าน
ครับ
ฟังธรรมะกี่นาทีต่อวันเดือนหนึ่งได้ฟังกี่ครั้งปีนึงได้ฟังกี่ครั้งยากนะฮะ
อื
แล้วพุทธเจ้าจะเกิดมาแต่โลกแต่ละครั้งแต่ละพระองค์ก็ยาก
ม ครับ
มี4ยากเนี่ยทีนี้เราดูที่ว่าเราผ่านพ้นไหมในยาก4ยากนี้
อืม
ถ้าผ่านพ้นแล้วเราจะอยากรักษาไว้ไหม
ครับ
ถ้าอยากรักษาไว้ก็ เร่งทำความดีทำความเพียรต่อไป
สาธุ หลวงพ่อครับอยากทราบว่าสัตว์ที่มีสี่ขันธ์คือสัตว์อะไรครับ
คำว่าขันธ์เนี่ยเป็นภาษาอภิธรรมคือเป็นภาษาอภิธรรมมีกายกับจิตมีจิตวิญญาณมีสติปัญญามีความรู้จะยกไว้ในเรื่องอภิธรรมให้มาถามมาในช่องส่วนตัว เพราะว่าตอบไปแล้วเนี่ย
อืม
ผู้ฟังจำนวนมากไม่ได้เรียนอภิธรรม
ครับ
ตอบไปก็ไม่เกิดประโยชน์
ถ้าผมตายไปเคยคิดว่ามันจะเป็นแบบไหนจะมีระบบระเบียบนายทะเบียนเหมือนโลกมนุษย์ไหมอีกนานไหมจึงจะได้เกิดเป็นชาติไทยเหมือนเดิมไหมหรือเกิดเป็นสัตว์ต่างๆหรือเกิดเป็นคนต่างชาติครับ
ปัญญาคนสามัญไม่รู้หรอก
อืม
แต่ถ้าปัญญาท่านที่มีหูทิพตาทิพย์นะรู้
อืม
แต่แม้ไม่รู้เราก็สามารถที่จะสร้างเหตุไว้ก่อนได้
ครับ
ถ้าหากไม่อยากตกในที่อบายเปรตอสุรกายสัตว์นรกเดรัจฉาน
ครับ
ก็ให้รักษาศีลห้า
อืม
เอาศีลห้านี่แหละศีลห้านี้รอดแน่นอน
ครับ
สีเลนะสุคติงยันติ
อืม
ศีลจะส่งให้เกิดในที่ดีเรียกว่าสุคติ
อืมสาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาศีลจะทำให้เกิดมีโภคทรัพย์
อืมสาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติศีลจะส่งให้ถึงบรรลุธรรม
โอ้สาธุหลวงพ่อ
สรุปไว้ในศีลห้าแล้ว
ก็คือเวลาตอนที่ว่าคือให้พรตรงนั้นเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นี่แหละ
ไม่ใช่ให้พรสรุปศีลพูดง่ายๆว่า
อ๋อครับ อ๋อ
พระสงฆ์ท่านบอกศีลมา5 ข้อพอบอกเสร็จแล้วก็บอกอานิสงส์
อ่า ครับ
บอกผลให้ทราบ
อื
แต่เราไม่รู้เรื่องเองมีแต่สาธุสาธุ
ม ครับ <laughs> โอ้
คือเราควรจะรู้เรื่องเลยว่า รักษาศีลห้าผลจะเกิดอย่างนั้น
ครับคุณอลิสาบอกว่าขอวิธีแก้หน่อยค่ะเป็นคนขี้สงสารมากเจอคนแก่ข้างถนนก็สงสารชอบเก็บไปคิดว่าเขาจะอยู่ยังไงลูกหลานไปไหนคิดแล้วก็ทุกข์ควรทำยังไงดีครับ
ควรทำว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตน
อืม
พระพุทธเจ้าก็ช่วยคนไม่ได้หมดทั้งโลกคิดอย่างนี้
ครับ
หมอก็ช่วยคนป่วยหายโรงพยาบาลทั้งหายหมดไม่ได้
อืม
คนตายก็มี
อืม
แม้ในครอบครัวหมอก็ตายเราอย่าไปคิดห่วงใยคนอื่น
อืม
เพราะคนเหล่านั้นมีกรรมเป็นของของตนฝนตกมาเนี่ยเก็บได้ตามที่มีภาชนะ
อืม
มีโอ่งก็ได้โอ่งหนึ่งมี5โอ่งก็ได้5โอ่งไม่มีน้ำก็ไหลทิ้ง
อืม
คิดอย่างนั้น
ครับอืม
ถ้าไปมัวคิดอย่างนั้นทุก
ก็
ข์ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
ทุกข์และไม่เกิดประโยชน์ด้วย
อย่าว่าแต่โยมมีตังค์สักล้าน2 ล้านเลย
อืม
ต่อให้โยมมีตังค์สักรถ10 ล้อหนึ่ง
อืม
ก็มาแก้ปัญหาความทุกข์ในโลกในประเทศชาติไม่ได้
อืม
ทำไม่ได้
เคลียร์เลยหลวงพ่อ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 063-894-5666